สวัสดีครับสวัสดีทุกทุกคนนะฮะคืออาร์มเนี่ยนะฮะมีปัญหาในเรื่องของผิวพรรณนะสีผิวเนี่ยไม่สม่ำเสมอไม่ขาวไม่เนียน แล้วก็ที่สำคัญนะอาร์มชอบเป็นฝ้าบริเวณแก้มเนาะอาร์มเป็นภูมิแพ้ด้วยอาร์มก็เลยต้องหาผลิตภัณฑ์นะที่จะช่วยในเรื่องนี้โดยตรงเลยอาร์มนะฮะได้ไปเจอผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะคือแบบมันเหมาะมากๆเลยสำหรับแบบ อาการที่อาร์มเป็นณตอนนี้เลยนะฮะก็คือตัวนี้เลย awl น้ำมันเมล็ดองุ่นผสมอะโวคาโดและอะเซโรลาเชอรี่ หนึ่งแคปซูลนะฮะจะสกัดด้วยเมล็ดองุ่นนะฮะห้าหมื่นมิลลิกรัม ในรูปแบบสกัดเข้มข้นฮะเก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์เนาะ และยังนะฮะสกัดด้วยน้ำมันอะโวคาโด อุดมไปด้วยวิตามิน A D E และไขมันที่จำเป็นต่อร่างกาย และสารสกัดอะเซโรลาเชอรี่ที่มีความโดดเด่นในเรื่องของวิตามินซีที่ให้ปริมาณวิตามินซีสูงกว่าส้ม สามสิบถึงแปดสิบ เท่าเลยทีเดียวนะฮะ ตัวนี้เนี่ยนะก็จะช่วยในเรื่องของต้านอนุมูลอิสระด้วยปกป้องผิวจากมลภาวะ ป้องกันแสง ยู วี ได้ด้วย แถมยังช่วยทำให้ผิวแข็งแรงได้สำหรับใครนะที่เป็นฝ้ากระจุดด่างดำนะฮะตัวนี้เนี่ยก็ช่วยได้ด้วย และใครนะที่มีผิวแห้งกร้านนะฮะเหมือนกับอาร์มนะตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าทานไปแล้วเนี่ยจะทำให้ผิวของคุณชุ่มชื้นแล้วก็ลื่นด้วย บอกเลยว่าตัวนี้ดีมากๆเลยนะฮะอาหารเสริมตัวนี้เนี่ยนะเหมาะสำหรับคนที่แบบมีอาการแบบแพ้ภูมิแพ้นะแพ้อากาศนะและยังช่วยในเรื่องของผิวพรรณได้ด้วยนะไม่ว่าใครจะเป็นเนี่ยสิวฝ้ากระจุดด่างดำนะรอยดำรอยแดงแล้วก็ใครที่แบบผิวหมองคล้ำไม่ขาวไม่สม่ำเสมอนะฮะตัวนี้เนี่ยนะฮะบอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆเลยสำหรับใครนะที่บอกว่าอุ้ยกลัวมันจะปลอดภัยหรือเปล่า บอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยนะบอกเลยว่าเขาได้ที่ประเทศออสเตรเลีย เป็นโรงงานที่ใหญ่ที่สุดในออสเตรเลียเลยบอกเลยว่าไม่ต้องกลัวนะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยนะปลอดภัยอย่างแน่นอน ตัวนี้เนี่ยนะสามารถรับประทานได้วันละ หนึ่งถึงสอง เม็ดแต่สำหรับอาร์มแล้วเนี่ยอาร์มทานวันละ หนึ่ง เม็ดเนาะก็คือแบบมันดีมากๆเลยนะฮะตัวนี้เนี่ยนะบอกเลยว่าช่วยในเรื่องของผิวพรรณได้ดีมากๆนะฮะอาร์มเนี่ยเป็นกระนะฮะตรงผิวหน้านะก็ตอนนี้ก็เริ่มจางลงแล้วแล้วก็ผิวของอาร์มเนี่ยที่แบบคล้ำๆนะไม่สม่ำเสมอตัวนี้ตอนนี้ก็คือแบบดีขึ้นมากๆเลยนะเพราะว่าอาร์มทานไปแล้วเนี่ยประมาณเดือนกว่าๆคือเนี่ยมันจะมีสองขนาดนะฮะตั้งแต่สามสิบเม็ดแล้วก็หกสิบเม็ดนะฮะสามสิบเม็ดนี่นะฮะอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็หกสิบเม็ดเนี่ยนะฮะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท คือแบบคุ้มมากๆคืออาร์มเนี่ยนะฮะทานไปแล้วเนี่ยนะฮะหนึ่งเดือนคือแบบมันดีมากๆเลยนะฮะแล้วก็ทำให้ผิวพรรณของอาร์มนี่ดูเปล่งปลั่งขึ้นสิวฝ้ากระจุดด่างดำเนี่ยคือแบบดูจางลงแล้วก็ใครที่เป็นสิวเนี่ยช่วยด้วยนะฮะแล้วก็ใครที่แบบเป็นภูมิแพ้เหมือนกับอาร์มเนี่ยนะบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยไอจามคือแบบหายไปหมดเลยนะฮะบอกเลยว่าดีมากๆ